สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็อยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็จะดูแลในด้านโบท็อกซ์แล้วก็เราไม่ได้ทรีตฟิลเลอร์นะคะพี่น้อง เก็บ รายละเอียดนิดนึง
Nee, ik ook niet. Nee. Maar wel gewoon even wat frisser en scherpe randjes.
ต้องดูแลความสวยนิดนึงนะคะพี่น้อง น้องก้อยเป็นคนที่ว่าบ่เฮ็ดอิหยังหลาย แต่ว่าทำแบบนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ด คันเราเฮ็ดหลายๆทีเดียวเคสใหญ่ๆ ก็ย้านแบบว่า ผิดพลาดมามันสิยากนะพี่น้อง
Word ik dan niet zo mijn wenkbrauwen zo?
Nee, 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 het is alleen dat je
Ja.
ตรงนี้เราก็มาฉีดประจำนะพี่น้อง ประมาณหลายเทื่ออยู่ ตัวยาเขาก็ดีนะคะพี่น้อง
เอาสิ
คุณนะ คุณนะ คลิปกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง
นี่ว่าเพิ่นฟัง
ตื่นเต้นเด้อพี่น้อง มากับแม่เดี๋ยวนี้แม่นวลกับมานำ แม่ สวัสดีนะแม่
สวัสดีค่ะ
เอาแม่นวลมาเป็นหมู่
มาเป็นหมู่ลูกสาว
สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อ
โอ้ บอกให้เพิ่นฟัง